สวัสดีค่ะ มาเล่น Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาคนนั้นคือใคร แล้วคุณเจอเขาแล้วหรือยัง เราลองมาดูกันนะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline นะคะ มีสามกองให้เลือกกองที่หนึ่ง สอง สาม เลือกกองที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปดูพร้อมกันเลยนะ อ่ะ มาดูกันที่กองแรกนะคะ เนื้อคู่ของคุณเป็นใคร เจอเขาคนนั้นแล้วหรือยัง กดหัวใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ฝากเข้าไปติดตามช่อง Lida Tarot ในแอปแดงด้วยนะคะ ใครที่ชอบดูคลิปยาวๆนะ นะคะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ ชื่อเดียวกัน สิบไม้เท้า เก้าไม้เท้านะ สิบถ้วย เก้าเหรียญ The Fool สิบดาบ หนึ่งเหรียญ Knight ถือไม้เท้า สองเหรียญ หกดาบนะคะ ห้าเหรียญ เนื้อคู่ของคุณคนคนนี้นะ เป็นคนที่คุณกับเขาอะเคยรู้จักกันมาแล้ว เป็นคนที่คุณกับเขาวนๆเวียนๆกันอยู่ในชีวิต แต่ตอนนี้เหมือนกับว่ามีการ move on กันไป หันหลังให้กันไปนะคะ หรือมีการเหมือนกับ เขาเรียกว่าทำงานด้วยกันก็ได้ หรืออยู่ในองค์กรเดียวกัน หรือวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน แต่ความสัมพันธ์มันยังลงเอยกันไม่ได้อะเพราะนะคะ ตัวเขาอาจจะติด commitment หรือตัวคุณอาจจะติด commitment อยู่ก็ได้ หรือติดปัญหาภาระหน้าที่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว หรือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณกับเขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ความรักที่ผิดหวังเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือผิดหวังเกี่ยวกับชีวิตคู่มาก่อนนะ คนคนนี้มีเกณฑ์สูงมากๆที่เขาจะทำงานในองค์กรเดียวกันกับคุณ หรือรู้จักมักจีกับคุณผ่านสายงานผ่านสายครอบครัวนะคะ หรือมีมี connection กันด้วยเรื่องงานด้วยเรื่องธุรกิจหรือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อผลประโยชน์บางอย่างนะ แต่พลังงานตอนนี้เหมือนคุณกับเขาต่างคนต่างเป็นอิสระ เขาก็อาจจะเป็นอิสระเหมือนคุณทั้งคู่ยังไม่ได้มาลงเอยกันอะเหมือนคุณทั้งคู่ยังคงแบบต่างคนต่างอยู่ คนนึงติด commitment อีกคนนึงเป็นโสดนะคะ แต่ท้ายที่สุดอะมันเหมือนกับว่ามันจะมีใครคนหนึ่งที่เขาจะเจ็บปวดจากความรักครั้งเก่าของเขา แล้วพอเวลาที่เขาโสด แล้วเขามาเจอคุณหรือคุณไปเจอเขา แล้วคุณกับเขาจะมีการ spark มีการมีการคบกัน มีการชอบกัน มีการรู้สึกดีต่อกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นมาสร้างชีวิตครอบครัวด้วยกัน มามีอนาคตร่วมกัน แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายอ่ะ จะผ่านการมีชีวิตคู่มาก่อน หรือมีครอบครัวมาก่อน หรือเคยมีลูกติดมาก่อน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นไปได้ นะคะ เนี่ยแหละคือเนื้อคู่ของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินได้ ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจได้ หรือเป็นพวกวิศวกรเป็นช่างนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติก หรือการท่องเที่ยวนะคะ หรือเกี่ยวกับพวกแบบธนาคารแบงก์สถาสถาบันการเงินหรือสินเชื่อ รวมถึงเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนได้หมดนะนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับพวก การรักษาการดูแลการบำบัดเกี่ยวกับ พยาบาลเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับหมอก็ได้นะคะ บุรุษพยาบาลนางพยาบาลหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นเกี่ยวกับการรักษาก็ได้บำบัดดูแลรักษา รวมถึงทำงานเกี่ยวกับน้ำทำงานเกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะ และบางคนนะคะ คนคนนี้มีกิจการเป็นของตัวเอง นะ และบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก มัคคุเทศก์การท่องเที่ยว การเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะ หรือเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ นะคะ ที่มีเกณฑ์ที่คนคนนี้จะได้ทำหรือเป็นพวก นักออกแบบนะคะ หรือเป็นคนที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียวิเคราะห์ นักวิเคราะห์อะไรประมาณนี้หรือทำงานแผนกการเงินธุรการเนี่ยที่คุณจะได้เจอกับเขา นะคะ ที่คุณจะ ได้เจอในเวลาที่เหมาะสมด้วยนะ ต้องบอกก่อนว่าจะเจอกับเขาในเวลาที่เหมาะสม คนคนนี้นะคะ มีพลังงานธาตุไฟ ค่อนข้างโดดเด่น เมษสิงห์ธนูธาตุดินกันย์พฤษภมังกร นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบ ธาตุน้ำมานิดๆหน่อยๆ แต่หลักๆเลยคือธาตุไฟกับธาตุธาตุดิน เมษสิงห์ธนูกันย์พฤษภมังกรจะค่อนข้างเด่นชัด นะคะ แล้วก็อาจจะมีธาตุน้ำปะปนมาบ้าง บางคนนะ อ่า ก็เป็นมีนกรกฎพิจิกประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูเนาะ เขาคนนี้เป็นคนที่มีตำหนินะคะ ที่จะมาเป็นคู่ของคุณ ต่อมามาดูกองที่สองกันนะคะ ว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ แล้วคุณเจอกับเขาแล้วหรือยังนะ มาดูพร้อมกันนะ กดติดตามกดหัวใจ คอมเมนต์ กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามในแอปแดงให้ด้วย Lida Tarot เช่นกันไพ่ Chariot Lovers Hierophant นะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนทางไกลเลย นะคะ หรือเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะเก้าถ้วยสองไม้เท้ายังไม่ได้เจอแน่นอน คนคนนี้อยู่ห่างไกลกัน นะคะ Emperor มีพลังงานเป็นคนต่างชาติ หรือเป็นพวกนายพลนายพันนายทหารนายร้อยตำรวจนะคะ หรือเป็นผู้พิพากษาเป็นคุณครู หรือเป็น big boss หรือเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งการงานที่ดีมากๆระดับสูง เป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยเช่นกัน The World เป็นคนต่างชาติ เป็นคนต่างชาติส่วนใหญ่ หรือเป็นรักออนไลน์ที่คุณอาจจะเจอกับเขาผ่านโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็เป็นไปได้นะ เน้นย้ำนะคะ คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่กับคุณ เขาจะมีความแตกต่างกับคุณอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างก็ด้วยเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นแตกต่างกันด้วยเรื่องคุณวุฒิ วัยวุฒิ อายุก็เป็นไปได้นะคะ หรือความแตกต่างด้วยเรื่องสีผิว นะคะ หรือคุณอาจจะขาวมาก เขาอาจจะดำมาก หรือเขาอาจจะขาวมาก คุณดำมากก็ได้ ชาริออต นะคะ คนคนนี้นะ คุณกับเขามีพลังงานเป็นคู่แท้กันด้วย ไพ่คู่ขึ้นนะคะ Lover Emperor Empress นะคะ King ถือดาบ Queen ถือดาบ นะ หกไม้เท้า คุณกับเขาอาจจะเจอกันในช่วงระยะเวลาการเดินทาง อย่างเช่นเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือเดินทางไปดูงาน เดินทางไปเรียนต่างประเทศนะคะ ไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือได้ทุนนะคะ ทุนการศึกษา ทุนการเรียนนะ หรือไป ไปทำงานก็ได้นะคะ ในต่างแดนในทางไกลอะนะ ดวงชะตาส่วนใหญ่เลยคือจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ ส่วนบางคนคุณจะได้คู่เป็นคนไทยนี่แหละ แต่เขาอาจจะอยู่คนละ คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละภูมิภาคกับคุณ นะ หรือเป็นคนที่คุณกับเขา นะคะ อาจจะเจอกันโดยบังเอิญ เจอกันผ่านสายงาน อย่างเช่นเดินทางไปในที่ไกลๆไปอบรมด้วยกันไปเจอกัน นะคะ แล้วไป ไปเจอกันเขาเรียกว่าอะไร ในการอบรมในการเข้ากลุ่มสังคมอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็เป็นไปได้ คนคนนี้นะคะ นอกเหนือจากเป็นชาวต่างชาติแล้ว หรือทำงานเกี่ยวกับพวกข้าราชการทหารตำรวจผู้พิพากษาทนายความ ครูบาอาจารย์นะคะ หรือเป็นบิ๊กบอสเจ้าของกิจการ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับรถนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับรถนะคะ ไฟแนนซ์ หรือเกี่ยวกับร้านอาหาร เป็นเจ้าของร้านอาหารของกิน ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น ขายของออนไลน์ ทำสื่อออนไลน์ หรือขาย ทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะ หรือทำงานที่ผ่านโลกโซเชียลอ่ะ ก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้า ขายของนะคะ อุปกรณ์ ความสวยความงาม การเสริมสวย เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเสื้อผ้าอาภรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหาร อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับพวก นักวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับสถาปนิก เกี่ยวกับวิศวกร เกี่ยวกับช่าง นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับด้านศาสนาก็ได้นะ นะคะ องค์กรศาสนาก็เป็นไปได้เช่นกันนะ หรือทำงานลักษณะเหมือนการเป็นแบบ เป็นคนที่อยู่กับรถ อยู่กับการเดินทางไกลตลอดอะ สจ๊วต แอร์ นะคะ เกี่ยวกับสายการบิน หรือเกี่ยวกับต่างชาติอะไรประมาณนี้ การขนส่งก็เป็นไปได้เช่นการขนส่งทางบก ขนส่งทางน้ำได้หมด นะคะ แต่หลักๆเลยคือเขาเป็นคนที่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วอะ มีความอาวุโสมากๆ แล้วก็มีความเป็น เป็นเป็นคิงเป็นราชินีนะคะ เป็นควีนอะไรประมาณนี้คือมีความพร้อมในทุกๆด้าน คุณกับเขานะ จะมีเกณฑ์ได้เจอกันนะคะ เผลอๆอาจจะเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะ ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา มิถุนาไปจนถึงเดือนกรกฎาคม นะคะ ตั้งแต่เมษาถึงเดือนกรกฎาคม คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่คุณไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่เดี๋ยวคุณจะได้เจอ คุณจะได้เจอจากการที่ คุณอาจจะเดินทางก็ได้นะคะ เกี่ยวกับการเดินทางไกลอะนะคะ หรือคุณจะได้เจอโดยปาฏิหาริย์เพราะบางคนไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไฮโลแฟนต์บางคนไปวิงวอนร้องขอขอคู่แท้ขอรักแท้ คุณกำลังจะได้ คนคนนี้จะมีพลังงานเกิดในธาตุลม นะคะ มิถุนตุลกุมส่วนใหญ่นะ แล้วก็อาจจะมีใน ลัคนาราศีพฤษภลัคนาราศีมิถุน ลัคนาราศีกรกฎ นะคะ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่คุณจะมีโอกาสได้เจอเนี่ยจะประมาณเนี้ย นะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้เจอแล้วนะ อ่ะ นี่คือกองที่สอง ต่อมานะคะ มาดูกองที่สามนะคะ มาดูซิว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะ เจอแล้วหรือยัง อืม อธิษฐานเอานะ อืม สี่ไม้เท้า The Sun ด้วย King ถือไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ สามถ้วย เป็นเพื่อนคุณหรือเปล่าเนี่ย สองเหรียญ เป็นคนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณ หกถ้วย เป็นคนเก่าๆของคุณค่ะ เดวิลเนี่ยเป็นคนเดิม เนื้อคู่ของคุณเป็นคนเดิม หรือเป็นคนที่คุณเป็นครอบครัวกันอยู่ก็ได้นะ เป็นคนที่คุณคบกันอยู่แล้วคุณกำลังมีปัญหากันก็ได้นะ นะคะ ไพ่หก หกเหรียญ คนคนนี้เป็นคนเดิมๆ เป็นคนเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า คนรักเก่า สามีเก่า ภรรยาเก่า นะคะ รวมถึงบางคนเป็นเพื่อนเก่า เป็นกิ๊กเก่า นะ ที่คุณจะวนเวียนกันกลับมาอีก บางคนเคยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยวัยเด็กวัยเรียน บางคนเป็นเพื่อนในกลุ่มเรียน บางคนเป็นเพื่อนในที่ทำงานนะคะ แต่เขามีพลังงานการเป็นคนที่เคยวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณ หรือเคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน เคยคบกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อน เคยรักกันมาก่อน นะคะ แล้วบางคน เขาหรือคุณอาจจะต่างคนต่างไปมีครอบครัว ไปมีแฟนของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณหรือเขาก็ได้อาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกับแฟนเขา แล้วก็ต่างคนต่างโสดแล้วก็กลับมาหากันก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งไม่จำเป็นว่าคุณกับเขาจะต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ แต่คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันเลิกกันจบกันนะคะ หย่าร้างกันหรือมีมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนสิ้นสุดของความความเป็นแฟนอะนะคะ ในอนาคตนะมีไพ่เดือนเมษาเกิดขึ้น หรือภายในอีกระยะเวลานะคะ เร็วสุดไม่เกินหกเดือนนี้นะคะ หนึ่งถึงหก เดือนนี้ ช้าสุดไม่เกินช่วงประมาณต้นปีหน้ามกรากับกุมภาเร็วสุดก็คือเร็วๆนี้แหละนะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ เขาจะกลับมาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนของคุณก่อน กลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันก่อน กลับมาเป็น